สวัสดีครับ วันนี้ชิโนฟาร์มครับ ผู้ร่วมชะตากรรมของเราครับวันนี้ ตามแม่หวานมาติดๆครับ ตอนนี้ก็มาอีกด่านครับผม ไงบ้าง หน้าตา ผู้รับวัคซีนก็จะตื่นเต้นกันนิดนึงครับ
เข็มแล้วไง มันจะเสียเวลาถ้าหนูมาปรับกล้องคนอื่น แค่นั้นเอง ไม่บอกตั้งแต่แรก
เรียบร้อยครับ ชิโนฟาร์มโดนไปแล้ว
ตาผมแล้วครับ
ตอนนี้ก็นั่งรออาการ สามสิบนาทีครับผม คน ไม่ค่อยเยอะครับ เพราะว่าเป็นการจองเข้ามา เป็นไงบ้างครับแม่หวาน ปวดเหรอ
มันตึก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 ป่ะ เออผมก็ตึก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 เนี่ย แขนแขนยังแขนยังยกได้อยู่ใช่ปะ
รอสามสิบนาทีครับผม พี่ตูนเมกังเป็นไงครับ ครับผมก็จาก ที่โดนชิโนฟาร์มเข็มแรกไปเมื่อตอนประมาณบ่ายโมงครึ่ง ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้ว ผ่านไปก็ ห้าชั่วโมง ตอนนี้ก็นอกจากเจ็บแผลนิดๆก็ยังไม่มีอาการอะไรครับแม่หวานเป็นไงบ้าง
ไม่มีอาการอะไรแปลกๆมีหิวนิดหน่อย
อันนั้นไม่เกี่ยวกับวัคซีนแล้วหิว โอเคครับผ่านไปห้าชั่วโมงก็ ผมกับแม่หวานก็ยังปลอดภัยดีครับผมเพื่อนๆ สวัสดีเลเซอร์
เรเซอร์ สวัสดีค่ะ
แสงเหลือง
แสงเหลืองค่ะ นายท่าน
แน่ ตอนนี้ก็เวลา ห้าทุ่มครึ่ง กับวันแรกที่ฉีดวัคซีนมาแม่หวานจะนอนแล้ว อาการผมปกติครับ เป็นไงบ้าง
เมื่อยหน่อยๆค่ะ
เมื่อยหน่อยๆเมื่อยตัวหรือเมื่อยเมื่อยตรงแขน
เมื่อยขา
เมื่อยขา โอ้ไม่น่าเกี่ยวเป็นดาวอ่ะลูก
น้ำดาวก็นอนดึกเลยวันนี้เพราะว่า
เพราะว่าหลับในรถ
หลับมาในรถมาตอนเย็น
ฉีดวัคซีนมาเป็นไงบ้างคะเป็นดาว
เป็นดาวเป็นไงคะ ฉีดวัคซีนมาเป็นไงคะ
ฉีดวัคซีนเจ็บไหมคะ
เอ๊ะเอ๊ะ
อ๋อไม่ได้ฉีด
อ่ะฉีดตรงไหนไหนไหนฉีดตรงไหนดูดิ ฉีดตรงไหนน้ำดาวฉีดตรงไหนมา
ไหน พ่อฉีดตรงไหนมา
พ่อฉีดตรงไหน
ตรงนี้เหรอเปิดดูสิพลาสเตอร์ยังอยู่หรือเปล่า โอ้ยยังอยู่ พ่อร้องไหม
แกะได้ไหม
แกะได้แกะเลย ก็ตอนนี้ก็ผ่านไปสิบชั่วโมงก็
แกะไม่ออกอ่ะ
อาการปกติดีครับเพื่อนๆคาดว่าคง
แกะไม่ได้อ่ะแกะยังไง
ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรครับ
แกะยังไง ก็หมาติด
อ่ะ
อะไรมาให้
good night ก่อนวันนี้ bye bye ก่อน bye bye ก่อนเป็นดาว bye bye ก่อน good night จุ๊บ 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 ครับวันนี้ก็ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงครึ่ง นั่นหมายความว่าเราครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับการฉีดวัคซีนชิโนฟาร์ม
เป็นอะไรอ่ะแม่
เข็มที่หนึ่งมาตัวผมเองปลอดภัยดีไม่มีอาการเอฟเฟกต์อะไรนะครับ
stop
แม่หวานเป็นไงบ้างคะ
ปลอดภัยดีค่ะ มีเมื่อยตัวนิดหน่อย เมื่อคืน
เป็นดาวเป็นไงบ้างคะ แม่เมื่อยเพราะว่าวิ่งไปดูเพนดาวที่รถหรือเปล่า เพนดาวร้องไห้ <laughs> พ่อฉีดยาพ่อฉีดวัคซีนร้องไห้ไหม
ไม่
ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ร้องอ่ะเพราะอะไร พ่อเก่งเหรอ
ใช่ อุ้ย
แล้วแล้วแล้วถ้าเกิดเพนดาวฉีดวัคซีนเพนดาวร้องไห้ไหม
ร้อง
อ้าวทำไมถึงร้องอะคะ
มีไอชิ้นลงไปดู
นี่ทำอะไรอ่ะโอ้ทาลิปสติกด้วยเหรอคะ
พอแล้วค่ะ
แม่อยากให้มันมันเหมือนของ
ไหนอ่ะดูกล้อง
มันเยอะแล้วค่ะ
แม่
ดูสิ
ไหนไหนทำจุ๊บจุ๊บดิ
ดูสิอันนี้เยอะ
โอ้ยได้แล้วแค่นี้ก็น่ารักแล้ว
เหลือแต่ตำตำอ่ะ
อ๋ออ๋อน้อง
อ๋อข้างๆยังไม่เต็ม อือหือ ทำไงต่อคะ อ๋อทำอย่างนั้นเหรอโอ้โห เลอะหรือเปล่าเนี่ย เออ เออ มีพวกด้วย เลอะหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้ อ่ะ โอเคยัง อื
อยากดู
ไหนอ่ะ bye bye ก่อนค่ะ bye bye ฝากอะไรคะ
ป๊าป๊า
ฝากกดอะไรคะ
ฝาก เสือตะไคร้นะคะ
ฝากกด subscribe ให้
ฝากกด subscribe ให้พวกเรานะคะ
ที่ช่องอะไรคะ
ที่ช่องยูทูปเบิ้มนะคะ
โอเค บ๊ายบาย ครับและวันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณบริษัท เจ ซี ซี เพสท์ เมเนจเมนท์ จำกัดนะครับ ผู้ให้บริการด้านการกำจัดปลวกและแมลงครับมีบริการไล่นกด้วยนะครับก็มีเหยี่ยว คอยไล่นก แล้วก็พวกหนูพวกปลวกโอ้หลากหลายนะครับ ใครมีปัญหาด้านนี้ก็ ทักไปทั้งใน Facebook และก็ใน เว็บไซต์ที่ผมขึ้นไว้ในหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบคุณครับสวัสดีครับ